ชาชนเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะตอบเหมือนกันล่ะค่ะ
ดูแล้วมันมันฉาวโฉ่มาก
เปรตเดินอาละวาด
ฮะ
ไม่ใช่สิปกครองพิเศษประเทศไทยมีแค่กี่ที่เอง
อ้าว มีแค่คือ
กรุงเทพพัทยา
เออ
แต่จริงๆมีกฎหมายรองรับด้วยนะ
เออ
ค่ะ
แต่อรัญประเทศน่าจะเป็นเขตปกครองพิเศษแบบพิเศษจริงๆเพราะว่าเปรตอาละวาดเหลือเกินจริงๆก่อนหน้านั้นนอกจากป้ากบแล้วเนี่ยมันเคยฆ่าคนมาแล้วนะแก๊งเนี่ย
อืม ฮะ
มันเคยฆ่าคนตายมาแล้วทุกวันนี้ยังลอยนวลอยู่ยังไม่พอผู้ชายคนไหนแก๊งไหนหรือไม่ใช่แก๊งเป็นชาวบ้านธรรมดาที่เป็นวัยรุ่นเหมือนกับมันน่ะขี่ผ่านมามันไล่ฆ่ามาแล้วไล่กระทืบมาแล้วหรือแม้กระทั่งผู้หญิงผู้หญิงที่มันมองแล้วมันอยาก
เออ โอ้โฮ
สวยสวย
อยากเนี้ย
อยาก
เออ
อยาก
ฟันเหรอ
มาเป็นเมียพี่ดีกว่ามันพูดอย่างนี้
โอ้โฮ
ตัวมันนะน้องเขาน่ะพี่
เออ
มาเป็นเมียพี่ดีกว่าถ้าไม่ยอมเดี๋ยวจะพาพลยกพลมารุมโทรม
โอ้โฮ
งานนี้ต้องมาร้องพี่กันนะยังไม่พอก่อนหน้านั้นที่บอกว่าเป็นอรัญประเทศเขตปกครองพิเศษเปรตอาละวาดเพราะแม้กระทั่งในหมู่บ้านร้านตลาดชาวบ้านมากมายก่ายกองมันยังปาระเบิดเถิดเทิงไปแจ้งความตำรวจไว้ตำรวจยังบอกว่าทำอะไรไม่ได้ฮะนี่ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนอธิบายเรื่องนี้เอง
อืม
กว่า
อ๋อ
ครับ
ประโยชน์มากกว่าเยอะเลย
ไปแจ้งจ่าเฉยไหมล่ะ
น่าจะมีประโยชน์กว่า
เออ
เออ
ในด้านคุณค่าจิตใจ
อย่างน้อย จ่าเฉยไม่ทำร้ายประชาชน
ใช่จ่าเฉยยังรับฟังพวกเราอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
เออเอาวันนี้ถามคำถามคุณผู้ชมเอาไว้ใน
อืม
สามสิบสี่ เอช ดี App ด้วยนะคะเข้าไปช่วยกันโหวตหน่อยว่าเด็กโหดฆ่าคนตายอย่างอำมหิตคุณผู้ชมคิดว่าไงกฎหมายมันอ่อนไป
อืม
หรือว่าแก๊งพวกนี้พ่อแม่ไม่อบรมสั่งสอน
อืม
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงร่วมกันโหวตได้เลยนะคะสรุปแล้วเป็นหมาหรือเป็นตำรวจที่คุณหลานเขาถามเมื่อสักครู่ สะดุ้งเฮือกกันอยู่เหมือน
สะดุ้ง
เป็น
กันนะ
เลย
ตำรวจแหละแต่หลานเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมเหมือนหมา
เป็นตำรวจเป็นตำรวจ อืมแต่ว่าหมาแน่นอนนะคุณผู้ชมที่อุ้มกันอยู่ตรงนั้นเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดที่คนทุกคนในโรงงานเสียชีวิตหมดเลยแต่กลายเป็นว่ามีน้องหมารอดนะ
อืม อืม
ฮะ
Redmi Note thirteen Series โดดเด่นในทุกช็อต
รีโวต้อนรับน้องใหม่กับ Hilux Revo เทศกาลจัดใหญ่เอาใจก๊วน รีโวรีโวโปรดีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ซื้อ Hilux Revo ทุกรุ่นวันนี้ รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมรับข้อเสนอพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือผ่อนต่ำสุด ห้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
หอมไหม ยิ้มของเธอแค่ครั้งหนึ่งหัวเราะของเธอแค่ครั้งหนึ่ง เธอรู้ไหมมีค่าแค่ไหน เธอเป็นคะแนนเป็นรางวัลและเป็นเหมือนดังของขวัญ ที่เติมให้ชีวิตฉันสวยงาม
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
อาจิโนโมโต
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
โรแบ็กช่วยให้คนไทยประหยัดกว่า พบกับสินค้าคุณภาพดี ราคาพิเศษ โรแบ็กลดหนักประหยัดจริง ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ที่โลตัส
โลกเดือดเพราะคาร์บอนเบเยอร์คูลสีช่วยลดคาร์บอน เพราะเสริมการผลิตด้วยพลังงานสะอาดเบเยอร์คูลสีช่วยลดคาร์บอน เพราะมี ceramic cooling ช่วยให้บ้านเย็น ช่วยลดการใช้พลังงาน ช่วยลดคาร์บอน ช่วยลดโลกร้อน เลือกสีเบเยอร์คูล
หากร่างกายขาดวิตามินซี แนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้ แนทซีจาก
Mega We Care
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม เคลียร์เมนสูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
เดตตอลออนเซนแอคทีฟโบทานีด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติ ให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื้น พร้อมกลิ่นหอมละมุน และช่วยปกป้องจากแบคทีเรียปรนนิบัติและช่วยปกป้อง เดตตอลออนเซนแอคทีฟโบทานี
ไปด้วยค่ะเก้าอ่อนหวานนิดนึง
เอาไปอินด้วย
ขอกุญแจหน่อยสิ โอ้ย อ่อนหวานหน่อยก้าว
เนี่ย อ่อนหวานละ ใหม่มอคโคนาพรีโอสูตรน้ำตาลน้อยลง แต่ยังคงความอร่อย อ่อนหวานแบบก้าวเลือก
ชิลลี่ทวินฟินเป็นคู่ แจกโชคจัดหนัก ลุ้นรับรางวัลใหญ่รถไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ iPad สร้อยคอทองคำและอื่นๆ เพียงส่งใบเสร็จผ่านไลน์หรือส่งซองเปล่าทิวลี่ ห้า ซอง ถึง ยี่สิบสอง เมษายนนี้
สนับสนุนโดย แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ สูตรดั้งเดิม ปากหอม ปากสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น
เจ็ดโมงสามสิบสองนาทีนะคะคุณผู้ชมเรื่องโรงงานพลุระเบิดในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเอาจริงๆถ้าเรื่องนี้ มีเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีข่าวทรชน
อืม
ห้าคนคนนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะ
อันนี้ข่าวใหญ่มาก ใช่ครับ
ครับ
เรายังคงตามติดกันอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะว่าโรงงานพลุในบ้านเราก็ยังมีอีกหลายพื้นที่แล้วพลุที่คาดว่าเป็นชนวนที่ทำให้เกิดเหตุคือพลุที่ใช้ในงานศพ มีคนตายทุกวันนะงานศพน่ะเพราะฉะนั้นบางวัดเขาก็มีแพ็กเกจที่เอาพลุแบบนี้ไปจุดกันตามเรื่องนี้กันหน่อยหลังจากที่เกิดเหตุแล้วทางญาติก็มีการทำพิธีเชิญวิญญาณผู้เสียชีวิตภายในโรงงานนี้ค่ะ
อืม
ตามกินทูบกินเทียนเด้อค่ะเด้อ